ก่อนครับนะเมื่อเช้านี่มีข่าวดีหกโมงเช้าได้รับโทรศัพท์จากผู้สื่อข่าวเขาบอกอาจารย์ หลงจูสมชายโดนจับแล้วโอ้โหผมฟังแล้วแหมฉลองตรุษจีนเนี่ย นะครับ ลุงตู่บอกร้อยนายกก็ปราบเจ้าของบ่อนการพนันไม่ได้ลากคอมาเข้าคุกก็ไม่ได้ ปราบให้สิ้นซากก็ไม่ได้ พอลุงตู่พูดปุ๊บเนี่ยคนด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองนะลุงตู่ครับ นะ ลุงตู่โดนด่าลุงตู่ก็โกรธบอกว่ามันไม่มีทางปราบได้เอาร้อยนายกมาก็ปราบจับเจ้าของบ่อนไม่ได้ว่างั้นนะ นะทุกคนก็เลยตั้งคำถามว่า ทำไมถึงจับเจ้าของบ่อนไม่ได้นะหลายๆคนที่ผมไม่อ่านคอมเมนต์นะในโซเชียลเขาบอกว่าเจ้าของบ่อนคือมีผู้มีพระคุณต่อเจ้าหน้าที่ของรัฐ การจับเจ้าของบ่อนคือการเนรคุณต่อผู้มีพระคุณเพราะแกจ่ายส่วยทุกเดือน <laughs> จุกรู ผมฟังแล้วแบบโอ้โหนี่ประเทศกูมีประเทศเดียวหรือเปล่า ที่เจ้าของบ่อนคือผู้มีพระคุณต่อเจ้าหน้าที่รัฐอันนี้คือหมายถึงว่าผมอ่านคอมเมนต์นะ นะผมก็ไม่เชื่อนะครับว่ามันเป็นความจริงนะเพราะว่าผมเชื่อ นะเดี๋ยวแม่งก็เอาหมายเรียกมาจับกูเอาหนุมานมาจับกูเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็นั่งอ่านคอมเมนต์เนี่ยเขาบอกว่าอาจารย์ครับ นะไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐคนไหนกล้าลากคอเจ้าของบ่อนมาเข้าคุกหรอกครับเพราะ มันเป็นการเนรคุณ <laughs> เนี่ยผมฟังแล้วผมก็ยังบอกว่าจุกรูยิวจุกรูแล้วก็ต้องทำทำหัวแบบอะไรด็อกแดกด็อกแดกเก็บทรงไม่อยู่อะไรต่างๆเนี่ย เนี่ยเขาตั้งคำถามว่ามันใครจะไป ใครจะไปจับเจ้าของบ่อนเพราะมันคือผู้ ผู้มีพระคุณ แล้วการจับเจ้าของบ่อนคือการเนรคุณต่อผู้มีพระคุณเขาจ่ายส่วยทุกเดือน นี่คือคำถามที่เขาตั้งกันทางโซเชียลซึ่งผมไม่เชื่อ นะครับซึ่งผมไม่เชื่อ อันที่สองเขาบอกว่าเป็นการทุบหม้อข้าวตัวเองอ้าว เพราะว่าเงินที่เรากินอ่าเราเรากินเราใช้อยู่ทุกวันเนี่ยนะเจ้าที่ของรัฐบางคนเนี่ยก็คือเงินของเจ้าของบ่อนเนี่ยที่เขาดูแลเราอยู่อะนะครับนะเป็นเงินเจ้าของบ่อน นะครับแม่ปิดประตูให้หน่อย ปิดประตูให้หน่อยนะ นะครับ นะฮะก็เงินเงินที่กินที่ใช้อยู่ทุกวันเนี่ยค่าเทอมลูกนะค่าผ่อนรถผ่อนบ้านเนี่ยนะที่เจ้าหน้าที่ของรัฐบางคนใช้จ่ายอยู่เนี่ย นะหรือเนี่ยพวกนี้คือเงินของใคร ของเจ้าของบ่อน นี่คือไอ้พวกโซเชียลเขาตั้งคำถามซึ่งผมก็ไม่เชื่ออีกเนี่ยเพราะผมเชื่อเดี๋ยวก็ไงหมายเรียกมาดูหมิ่นเจ้าพนักงานอะไรต่างๆเพราะว่าประเทศเราเนี่ยนะ เอาเรื่องจริงมาพูดไม่ได้แล้วแม่งฟ้องหมิ่นประมาทปิดปากอย่างเดียว นะครับพอเราพูดเรื่องจริงมาพูดว่าฟ้องปิดปากซะก่อนเพราะอะไรเดี๋ยวแม่งพูดไม่หยุด นะครับนะผมนั้นเวลาการจัดรายการนี่ก็โอ้โหแม่งต้องระมัดระวัง เนี่ยผมอ่านคอมเมนต์เนี่ยเขาบอกอะไร นะเป็นการทุบหม้อข้าวตัวเองเพราะเงินที่เจ้าหน้าที่รัฐทุกวันนี้ใช้กินใช้ค่ารถผ่อนบ้านผ่อนอะไรค่าเทอมลูกลูกเมียต่างๆก็มาเงินส่งบ้านส่งรถมาเงินจากเจ้าของบ่อน <laughs> กูฟังแล้วไม่น่าเชื่อวันนี้ประเทศไทยนะ นะว่าแล้วเข้ามาแล้วก็ช่วยกันไปไง นะครับช่วยกันแชร์ด้วย นะนะครับ Facebook ก็แชร์ YouTube ก็แฟร์แชร์ TikTok ก็แชร์นะครับนะอ่านะอ่า YouTube ก็กด Subscribe กดกระดิ่ง TikTok ก็กดเข้าร่วมกดอะไรยังไงก็ได้ มีอะไรก็กดกดกันไปนะครับนะครับนะนะกดเข้าไป นะรายการอย่างทนายคลายทุกข์มันต้องมีเพราะอะไรถ้าคุณไปดูทีวีเนี่ยมันก็นำเสนอแบบระมัดระวังเพราะเขามีกบวมีเซ็นเซอร์มีอะไรต่างๆมีสปอนเซอร์ มีอ่ามีทั้งเซ็นเซอร์แล้วก็มีสปอนเซอร์นะมันก็นำเสนอยากแต่รายการทนายคลายทุกข์นี่ใครจะมาปิดปากอะไรไม่ได้เพราะอะไรเพราะเราโอ้โห เราอยากพูดอะไรพูดแต่เราต้องรับผิดชอบในสิ่งที่พูด นะครับนี่ก็คือเหตุผลที่ทำไมไม่กล้าจับเจ้าของบ่อนการจับหลงจูเนี่ยโอ้โหเป็นข่าวดีมาก นะครับ เพราะอาทิตย์หน้าวันที่สิบหกเขาก็จะเริ่มนะหกกุมสิบหกกุมภาเริ่มอภิปรายไม่ไว้วางใจเสรีพิสุทธิ์ก็ต้องกระหน่ำนายกเรื่องการแก้ปัญหาบ่อนการพนันว่าไม่กล้าจับนี่เขาจับให้ดูครับ นะพอจับเสร็จจับหลงจู้จับอะไรหมดจับอ่าอ่าเสียโป้จับอะไรหมดไปไง เสรีพิสุทธิ์จะเอาอะไรมาเขาเรียกอะไรมาอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกอันนี้ก็จะทำให้ นะเสรีพิสุทธิ์ก็งานเหนื่อย นะก็ต้องไปคิดดูว่าจะไปหาข้อมูลอะไรเพราะว่า แสดงให้เห็นว่านายกสั่งแล้วจับหมดเกลี้ยงไม่เหลือ นะโดนทั้งพรบการพนันฟอกเงินนะยึดทรัพย์ อะไรต่างๆนะครับเพราะนั้นช่วงนี้มันช่วงอภิปรายไม่ไว้วางใจช่วงอาทิตย์หน้าสิบหก นะครับวันอาทิตย์ก็เท่าไหร่สิบสี่วาเลนไทน์วันจันทร์สิบห้าวันอังคารสิบหกก็เริ่มแล้วครับอาทิตย์หน้าจะไปโหมดการเมืองผมจะเล่นการเมืองพูดเรื่องการเมืองทั้งอาทิตย์เลยอาทิตย์หน้ามันคงไม่มีข่าวอะไรสำคัญกว่าเรื่องข่าวอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะครับนะการจับเป็นเรื่องที่ดีนะใครๆก็รู้เรื่องหลงจู้ นะเป็นเจ้าของบ่อนการพนันเขารู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองเขารู้มานานแล้ว ที่ผ่านมาก็ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่มีใครกล้าจับ นะไม่มีใครเพราะเพราะอะไรเพราะในโซเชียลเขาบอกว่าคนนี้ใหญ่มากจริงหรือไม่ ผมก็ไม่รู้มันใหญ่แค่ไหนแต่เห็นบ้านช่องใหญ่โตนะแสดงว่ารวยรายได้มันน่าจะเป็นพันล้านหมื่นล้าน ไหนๆก็จับแล้วตอนหกโมงเช้านะครับเห็นบอกว่าผบตรจะไปสอบสวนเอง นะครับผมอยากนะครับให้จับแล้วก็ทำเหมือนเสี่ยโป้ นะเสี่ยโป้เนี่ยจับเสร็จไม่ให้ประกันครับค้านประกันครับนะอยากจะเห็น คนที่เป็นผู้ต้องหาคดีบ่อนการพนันเนี่ยซึ่งทำให้เกิดโควิด สิบเก้า และสร้างปัญหาอบายมุขในประเทศเราเนี่ย ทำให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันส่วยต่างๆเนี่ย นะการวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งต่างๆเนี่ยก็เอาเงินมาจากบ่อนการพนันเนี่ยผมดูในโซเชียลเนี่ย เขาบอกเนี่ยเงินจากบ่อนการพนันเนี่ยเอามาใช้ในการวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่ง หน่วยงานของรัฐ นะผมไม่รู้จริงหรือเปล่านะผมอ่านในคอมเมนต์ นะไม่กล้ายืนยันพอยืนยันไปไงรับหมายศาล <laughs> ผมอ่านอ่านเขาบอกว่าเงินพวกนี้เอามาใช้ในการวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งคุณอยากจะย้ายไปอยู่ท้องที่ไหนคุณก็ต้องเอาเงินไปจ่ายให้ผู้บังคับบัญชาไม่รู้จริงเท็จอย่างไรนะเขาว่ากันอย่างนั้นนะผมดูในโซเชียลเนี่ย นะผมก็ไม่ไม่รู้นะจริงเท็จยังไง นะครับเพราะเงินพวกนี้เป็นเงินที่ใช้ในการซื้อขายตำแหน่งพอมีการซื้อขายตำแหน่งก็มีการทุจริต มีการล้มคดีมีการอะไรต่างๆเราจะเห็นมีการวิ่งเต้นตำรวจอัยการทนายมีหมดนะ ขบวนการเขาเรียกอะไรอัปยศอดสู ใช้วิธีการสกปรกนะบิดอ่าบิดเบี้ยวกระบวนการยุติธรรมทำให้มันเขาเรียกอะไรอ่าผิดเพี้ยนไปหมด เนี่ยมีการใช้เงินใช้ทองในการวิ่งเต้นทั้งตำรวจทั้งอัยการทนายมีหมดวงการผมก็มี นะทนายดังๆหลายคนก็โดนจับข้อหาอะไรฮะ นะเป็นคนกลางเรียกรับสินบนเป็นข่าวใหญ่โตเนี่ยเข้าไปใน YouTube Google เนี่ยพิมพ์ปุ๊บรู้เลยนี่ถูกกล่าวหาวิ่งเต้นอัยการเพราะอะไรเพราะเงินมันดีรับว่าความได้ไม่กี่ตังค์ รับวิ่งเต้นโอ้โหรวยครับ นะขับรถราคาแพงใส่นาฬิกาเรือนละหลายแสนอายุยังน้อยร้อยล้าน <laughs> แต่เงินพวกนั้นสกปรกสุดท้ายจบ นะครับ นะนะครับเนี่ยก็มีทั้งอาชีพผมก็มีตำรวจก็มีอัยการมีมีเป็นเรื่องการวิ่งต้งวิ่งเต้นคดีนายบอสเป็นไงกับนายบอส บอสกระทิงแดงอันนั้นก็เหมือนกันก็มีการวิ่งต้งวิ่งเต้น นะครับแต่ก็เป็นไงจับอะไรใครไม่ได้นะครับ นะเพราะเงินมันเยอะ พอเงินมันเยอะนี่กับพยานหลักฐานไม่พอเพราะว่าถ้าเงินมันพอแล้วก็หลักฐานก็จะไม่พอก็จับอะไรไม่ได้อัยการใหญ่ๆ นะ ถูกกล่าวหาว่านะมีส่วนในการช่วยวิ่งเต้นล้มคดี นายบอสก็ทำอะไรไม่ได้ นะและยังมีข่าวมีคราวว่าอัยการบางคน มีเรื่องมัวหมองเป็นมลทินก็ยังไปเสนอนะโปรดเกล้าเพื่อจะเลื่อนตำแหน่งนะเออผมก็งงนะมีมลทินบางคนมีคดีติดตัวบางคนถูกสังคมตั้งคำถามว่า วิ่งรับเงินวิ่งเต้นล้มคดีหรือเปล่าออกคำสั่งโดยชอบไม่ชอบเป็นไงได้รับการเสนอเลื่อนขั้นเพราะอะไรเพราะมันมีพรรคมีพวกเพราะนั้นก็ฝากไปยังองค์กรทุกองค์กรไม่ว่าจะเป็นตำรวจอัยการว่าคนไหนมันมีมลทินนะอย่าไป เลื่อนคงเลื่อนขั้นเลยนะครับเนี่ยเพราะเงินพวกนี้เงินพวกบ่อนการพนันเนี่ยมันมีผลหมด นะครับพอจับเรียบร้อยแล้วก็ดูนะครับว่าจะดำเนินคดีจริงจังไหมจะส่งศาลไหม แจ้งข้อหาอะไรเช่นนะเอ่อเป็นเจ้าของบ่อนหรือเปล่าหรือหรือชักชวนคนเล่นการพนันหรือฟอกเงินจริงๆแล้วมันจะต้องดำเนินคดีฟอกเงินนะ เพราะใครๆก็รู้ว่า นะคนคนนี้ นะเป็นคนอะไรอยู่เบื้องหลงเบื้องหลังอะไรตามข่าวเนี่ยเขาว่าอย่างนั้นนะ นะพยานหลักฐานพอไหมถ้าแน่จริงนะหลงจูต้องโดนพวกคดีอะไรฟอกเงินแล้วต้องยึดบ้านยึดทรัพย์สินยึดบัญชีเงินฝากยึดอะไรหมดนะเอาเหมือนเสี่ยโป้เลยโอ้โหเสี่ยโป้นี่โดนยึดทรัพย์สินยึดอะไรหมดเลยครับ นะผมกำลังดูว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะมีการแจ้งข้อหาฟอกเงินกับหลงจูหรือไม่ นะหลงจูสมชายอะไรระยองเนี่ยนะก็ไม่รู้ว่าแกผิดจริงหรือเปล่าอ่ะแต่กำลังดูว่าจะมีพยานหลักฐานพอจะแจ้งข้อหาฟอกเงินได้ไหมเพราะฟอกเงินเนี่ยมันยึดหมดเลย นะการเล่นการพนันนะ ใหญ่ๆทั้งหลายเล่นพนันอิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆเนี่ยนะมันเป็นคดีฟอกเงิน นะพอเป็นฟอกเงินมันก็ยึดทรัพย์แล้วดำเนินคดีฟอกเงินก็โทษจำคุกหนักคัดค้านการประกันตัวอะไรต่างๆจะคัดค้านไหม อยากจะดูครับ หรือจับจับจับมาถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เป็นไงให้ประกันตัวปล่อยไป พอหลังจากนั้นก็เงียบคดีก็โดนหมัก เก็บไว้ แล้วก็ไม่มีอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าก็เป็นมวยล้มต้มคนดูหรือไม่ นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนเขาดูว่าต้องไม่ให้ประกันตัวต้องจับติดคุกยึดทรัพย์หมดบ้านช่องรถลา สร้อยแหวนนาฬิกายึดตู้เซฟจะทำเหมือนเสี่ยโป้ไหม นะครับ นะครับนะต้องจับแบบโอ้โห กดลงกับพื้นไหม นะหรือยกมือไหว้เอ่อนะครับเชิญครับท่านหลงจูเชิญแล้วครับเอ่อนะครับ นะคำนับด้วยไหมนะครับ ก็ดูกันต่อไปนะครับว่าเขาจะโดนดำเนินคดีหนักไหม นะต้องห้ามเยี่ยมห้ามประกันไหมต้องยึดทรัพย์ไหมก็ดูกันต่อไปนี่เรื่องเรื่องแรกนะครับ นะครับเรื่องบ่อนการพนันขอให้เอาจริงนะครับ ก็ฝากลุงตู่ด้วย ช่วยแถลงข่าวเรื่องนี้หน่อยในวันตรุษจีนเนี่ยนะซินเจียอยู่อีซินนี้หัวใช้ก็อวยพร เอฟ ซี กันต่อเนื่องนะครับตอนนี้คนดูอยู่ทาง Facebook สี่พันหนึ่ง YouTube ก็เท่าไหร่ สองพันเก้าร้อย สามพัน ก็ เจ็ดพัน กว่าคน TikTok อีกเก้าสิบสองคน นะครับ เออนะฮะนะครับก็ นะครับพี่น้องครับก็ดูนะครับว่าคดีนี้จะเอาจริงเอาจังหรือเล่นปาหีเท่านั้น นะหลายๆคนเขาก็บอกเนี่ยมันจะเป็นเรื่องจริงไหม อ่านะครับนะหรือปาหีก็ดูกันต่อไปนะสันทนะก็ชอบเลยละครับ นะว่ามีเรื่องแบบนี้มีการจับแล้ว นะเพราะฉะนั้นใครรู้ว่าที่ไหนมีบ่อนมีอะไรก็ก็แจ้งกองปราบนะกองปราบเขาจับนะ นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับเรื่องนี้ให้ความสำคัญมาก นะครับเรื่องต่อไปคือเรื่องอะไรครับเรื่องเอ๋ปารีณาโอ้โห นะครับเอ๋ปารีณานะครับเมื่อวานนี้ทุกคนแบบอารมณ์ดีเลยคนที่ไม่ชอบคุณเอ๋เนี่ยโอ้โหฉลองกันใหญ่เลยตีปี๊บตีหม้อกันใหญ่เลยปอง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 ตีหม้อกันใหญ่เลย นะอ่านะตีหม้อกันเมื่อวานเนี่ยวัฒนธรรมตีหม้อก็เอามาจากพม่าส่วนพม่าเอาวัฒนธรรมสามนิ้วมาจากไทยตอนนี้ผสมผสานวัฒนธรรมต่อต้านพวกรัฐประหาร <laughs> นะ ตีม่งตีหม้อกันดีอกดีใจแล้วคุณเอ๋โดนดำเนินคดีปปชมติเอกฉันท์ผิดจริยธรรมร้ายแรง นะฮุบป่าสงวนเอาไปเลี้ยงไก่ <laughs> นะครับก็ก็แหมคนอารมณ์ดีกันทุกคนมีความสุขอ่ะ พอบอกว่าเอ๋จะต้องพ้นจากสสถูกดำเนินคดีทุกคนอารมณ์ดี นะครับหลายหลายคนนะคนที่ไม่ชอบนะ ส่วนคนที่ชอบคุณเอ๋เขาก็เสียใจว่าโอ้โห ดาว ติ๊กต็อก ของเราเอ๋นะเอ่อจะหลุดจากความเป็นสสหรือไม่อย่างไรนะคนที่รักเขาก็เสียใจแต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมไปดูในตามเพจต่างๆในโซเชียลนี่ดีใจมากเลยครับ อารมณ์ดีแล้วบางคนฉลองกันใหญ่เลยครับ นะว่าคุณเอ๋เนี่ยนะโอ้จะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ จะโดนโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองสูงสุดสิบปี นะแล้วก็นะก็หมดอนาคตทางการเมืองไม่สามารถจะมาลงสมัครรับเลือกตั้งอะไรได้อีกทุกคนดีใจกันใหญ่เลยพอข่าวออกมานะนะครับดีใจกันใหญ่แต่ว่าก็อย่างที่บอกคุณเอ๋ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ นะครับเล้ากงเล้าไก่ตอนนี้ก็ไม่ได้เลี้ยงแล้วนะครับเอ๋นะครับโอ้ยคน นะคนที่ไม่ชอบก็สมน้ำหน้ากันใหญ่เลยนะเยาะเย้ยถากถางกันใหญ่เพราะว่าคุณเอ๋แกเป็นชนชอบเยาะเย้ยถากถางชาวบ้านครับ พอเวลาแกเพียงพล้ำเนี่ยโอ้โห พวกกระทืบซ้ำกันเละเลย เละคาตีนเลยชักตีนออกไม่ทันเลย นะโอ้โหคนเคาะหม้อเคาะไหกันทบาเลยนะตอนก่อนนี้พอธนาธร โดนดำเนินคดีอ่าธนาธรแม่ธนาธรอะไรโดนเรื่องบุกรุกป่าเขาไปไงโอ้ยนะฉลองใหญ่ในเอ๋สมน้ำหน้าเขาตอนนี้คนก็ไปก็สมน้ำหน้าเธอเธอก็โดนสมน้ำหน้า ตอนนี้ไม่รู้ว่าเธอมุดหัวไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ นะครับผู้สื่อข่าวก็ไปรอสัมพงสัมภาษณ์กันนะอาร์ตช่องวันแล้วก็หลายๆคนก็โพสต์บอกเนี่ยไปนั่งรอเอ๋บอกจะแถลงข่าวเอ๋ไม่เอาแล้ว เดี๋ยวรอทศพลเพ็งส้มก่อน นะเพื่อนรามคำแหงรุ่นเดียวกับผมเนี่ยที่รามคำแหงทศพลเพ็งส้มนะครับทนายส่วนตัวเอ๋ นะฝากเพื่อนด้วยดูแลเอ๋นะ อย่าให้มันฆ่าตัวตายไปนะ นะครับ นะฝากเพื่อนทศพลดูแลคุณเอ๋นะฮะตอนนี้คนสมน้ำหน้ากันเยอะ เพราะแกชอบเยาะเย้ยถากถางคนนั้นคนนี้ชอบเหน็บแนมทักษิณชอบเหน็บแนมธนาธรแม่ธนาธรยกเยาะเย้ยโพดเสียดสีครับตอนนี้เป็นไงพอตัวเองเป็นไง เพียงพล้ำเข้ามาตัวเองพลาดเข้ามาก็โดนกระทืบซ้ำคนก็ว่าเป็นไงกระทืบเป็นเละเทะหายหัวไปไหนไม่เห็นมาเล่น ติ๊กต็อก อะไม่โพสนะ ไม่กล้านะ นะมาทำหัวดอกแดกดอกแดกแบบลุงตู่บอกดอกแดกดอกแดกจุกรูดอกแดกดอกแดกนะนะครับ เนี่ยนะเนี่ยทุกอย่างก็เป็นเป็นตามเวรตามกรรมเอ๋แล้วเดี๋ยวคดีอาญาก็ตามมานะในเมื่อปปชบอกผิดจริยธรรมจริยธรรมเนี่ยมันเหนือกว่ากฎหมายนะ นะพอผิดจริยธรรมเสร็จแล้วมันก็ไปไงก็มาเจออาญาอาญาเนี่ยไม่รู้จะรอดหรือเปล่า แต่ตามรัฐธรรมนูญมาตราสามสิบสองเขาก็บอกว่าเอ๋ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่แต่ถ้าผิดจริยธรรมแล้วเนี่ยอาญาเนี่ย ผมว่าเหนื่อยนะ เหนื่อยแท้นะ นะครับ นะบางคนบอกว่าเอ๋จะหลบหนีออกนอกประเทศไหมโอ้ไม่หรอกครับ นะแกเป็นคนที่บอกว่าแกไม่กลัวความจริงความจริงคือความจริงนะนะครับอย่าหนีนะเอ๋นะ นะครับถ้าผิดจริยธรรมเนี่ยสามสิบวันเนี่ยเขาก็ส่งแล้ว นะส่งฟ้องศาลฎีกาพอศาลประทับรับฟ้องก็หยุดปฏิบัติหน้าที่ นะก็เป็นสสไม่ได้แล้ว ก็แต่ไม่เป็นสสก็ดีนะครับจะได้ไปเลี้ยงไก่ไงเพราะไก่เยอะ ไก่เยอะไก่ที่เอามาจากป่าสงวนตอนนี้ไปเลี้ยงอยู่ไหนนะเห็นพ่อก็เลี้ยงจระเข้ด้วยโอ้โหครอบครัวนี้เขาเลี้ยงอะไรกันแปลกๆนะ นะเลี้ยงจระเข้อย่างเงี้ยโอ้โหมัน ไม่ธรรมดานะเลี้ยงจระเข้เนี่ย นะไม่รู้เขาทำไมมีความคิดอะไรแบบเนี้ยนะ นะหรือว่าเขาชอบของแบบพิสดาร ชอบของป่าของอะไรเนี้ยนะ ก็ว่ากันไปนะก็เป็นกำลังใจนะคุณเอ๋นะ คือส่วนตัวผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคุณเอ๋นะแต่ว่าส่วนใหญ่คนในโซเชียลเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบ นะไม่ค่อยชอบคุณเอ๋เพราะว่าแกปากไม่ค่อยดี ชอบเหน็บแนมเสียดสีอะไรต่ออะไรต่างๆครับว่าเขาแรงๆนะแกปากแปลกๆนะตอนนี้แกก็โดนสมน้ำหน้ากระทืบซ้ำเละ นะเออนะครับ เอออืมนะครับก็ก็ดูนะสามสิบวัน พอยื่นปุ๊บศาลรับปุ๊บก็ไปหยุดปฏิบัติหน้าที่ปั๊บก็ไปเลี้ยงไก่เอาแล้วกัน แล้วก็ไปเล่น TikTok เอาแข่งกับนายก แล้วก็ทำหัวดอกแดกดอกแดกดอกแดกเก็บทรงไม่อยู่เก็บทรงไม่อยู่ตอนนี้ทรงไม่อยู่ไม่กล้าให้แถลงข่าว คดีเอ๋ปารีณาเนี่ยเป็นคดีแรกนะครับนะนะตามกฎหมายใหม่เนี่ยคนไหนที่ทำผิดจริยธรรมเนี่ย นะร้ายแรงนี่ต้องพ้นสสเลย มาตรฐานมันเริ่มสูงขึ้นแล้วประเทศเราเพราะอะไรเพราะเป็นสสถูกดำเนินคดีบุกรุกป่าแต่ยังเป็นสสได้ นะมันไม่สมควรในต่างประเทศเขาลาออกแต่สสบ้านเรามันเป็นสสเพศหน้าด้านที่ผมว่ามาเนี่ยไม่ได้ว่าคุณเอ๋นะว่าถึงคนที่หน้าด้าน นะใครก็แล้วแต่ถูกดำเนินคดีเนี่ยไม่ว่าข้อหาอะไรอาญายังหน้าด้านเป็นสสได้ นะครับ นะสมัยก่อนต้องรอให้คดีถึงที่สุดก่อนถึงจะพ้นเดี๋ยวนี้เขาบอกไม่ได้คุณถูกดำเนินคดีแล้วคดีมีมูลเนี่ยคุณต้องไปไงพ้นเพราะอะไรเพราะมันมัวหมองไง อย่างคุณเอ๋เนี่ยถูกดำเนินคดีบุกรุกป่าเนี่ยโอ้โหพยานหลักฐานเนี่ยค่อนข้างพอสมควร ฟังปปชแถลงข่าวเนี่ยพยานหลักฐานมันค่อนข้างจะแน่นหนาพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ย นะปปชเขามองว่าผิดจริยธรรมร้ายแรงเพราะอะไร ดันไปเลี้ยงไก่อยู่บนเขาสนฟาร์ม <laughs> ป่าสงวนที่เยอะแยะไม่เลี้ยงไปเลี้ยงบนป่า โอ้ไม่เข้าใจนะตังก็เยอะรวยก็รวย นะไม่มีที่ไม่บอกเนี่ย นะนะฮะเดี๋ยวผมจะหาที่ให้ไปเลี้ยงไก่ เนี่ยก็เสร็จนะครับเนี่ยมันก็เห็นกับประโยชน์ส่วนตัวมากกว่า นะประโยชน์ของส่วนรวมไปเอาป่าสงวนไปเลี้ยงไก่เนี่ยมันมันก็ไม่ไม่ถูกต้องอ่ะ นะป่าสงวนก็นะไม่ควรเอาไปเลี้ยงไก่แล้วก็ไม่ควรไปแล้วเอาพญานาคไปอยู่ก็เหมือนลุงพลอย่างเงี้ย นะประโยชน์ส่วนตัวกับประโยชน์ส่วนรวมมันเป็นยังไงล่ะ นะป่าสงวนดันไปตัดต้นไม้ นะดันไปตัดต้นไม้แล้วก็ยังไงดันไปแล้วเอาเอาพญานาคไปเลี้ยงไว้ นะลุงพลเอาพญานาคไปเลี้ยงไว้ในป่าสงวนนะ และภาพก็ชัดอะไรก็ชัดคลิปเคิร์ฟชัด ก็ยังมีทนายดังๆเป็นที่ปรึกษาคอยดูแลอยู่เช่นทนายสิทธาอย่างเงี้ย ทนายรัชพลอย่างเงี้ยเราก็ไม่เข้าใจว่าเออนะ ขนาดภาพมันชัดหลักฐานมันชัดเลื่อยไม้ตัดไม้ในป่าสงวนเอาพญามากเอาพญานาคไปเลี้ยงไว้ในป่าสงวนอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับเอาไก่ไปเลี้ยงอะนะอย่างนี้ถือ ผิดกฎหมายไหมล่ะผมก็ไม่รู้นะเพราะคนพวกนี้ก็ที่ปรึกษาดี พอไปแซะเขาหน่อยก็เดี๋ยวก็มาแล้วครับ เอฟ ซี ลุงพล นะนะมาลองกองแกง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 กองแกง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 มาแล้ว นะเชียร์ลุงพลกันโอ้โหนะเราก็ไม่ว่าหรอกครับรักแต่ภาพมันชัดขนาดนั้น นะ